ยิ่งคุณขยับสูงขึ้นไปเท่าไหร่ในองค์กร การที่คุณจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนั้น ก็จะขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถที่จะทำให้คนอื่นประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังอยู่กับหนังสือพูดได้ เป็นช่องที่จะมาชวนทุกคนอ่านหนังสือให้มากขึ้น เพื่อเปลี่ยนแปลงชีวิตไปในทางที่ดีขึ้นค่ะ หากใครไม่มีเวลาจะหยิบหนังสือขึ้นมาอ่านนะคะ สามารถเข้ามาฟังพอดแคสต์ดีๆในช่องของเราได้ในทุกๆวันเลยค่ะ หนังสือดีๆที่จะมาสรุปให้ฟังในวันนี้เป็นหนังสือที่มีชื่อว่า Trillion Dollar Coach โค้ชแห่งซิลิคอน แวลลีย์ บิล แคมเบล บิล แคมเบล เป็นผู้ที่เคยเป็นโค้ชให้กับบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำระดับโลกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Apple หรือ Google และยังมี ซี อี โอ จากบริษัทชั้นนำอีกมากที่ต่อคิวให้บิลมาเป็นโค้ชให้ หนังสือเล่มนี้จะทำให้เรารู้ว่าผู้นำที่ดีเขาต้องเป็นอย่างไร และการจะพาชีวิตรวมถึงธุรกิจไปอีกระดับจะต้องโฟกัสที่จุดไหน ซึ่งใน episode นี้นะคะ ก็จะขอหยิบเพียงบางช่วงบางตอนที่น่าสนใจของหนังสือเล่มนี้นะคะ มาเล่าสรุปให้กับคุณผู้ฟังได้ฟังกัน ผู้บริหารที่จะขึ้นสูงได้ ต้องทำให้ทีมยกระดับสูงขึ้นตาม ยิ่งคุณขยับสูงขึ้นไปเท่าไหร่ในองค์กร การที่คุณจะประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนนั้น ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณสามารถที่จะทำให้คนอื่นประสบความสำเร็จได้มากน้อยแค่ไหน เคยเห็นไหมคะ คนที่เป็นหัวหน้าบางคนรู้สึกกลัวเมื่อลูกน้องจะเก่งกว่า กลัวว่าจะถูกข้ามหน้าข้ามตา กลัวว่าจะถูกลดลำดับความสำคัญ และกลัวว่าตัวเองจะกลายเป็นลูกน้องของอดีตลูกน้องได้ในอนาคต การคิดแบบนี้ทำให้หัวหน้าแบบนั้นมักจะกดลูกน้องให้ต่ำกว่าอยู่เสมอ จนลืมไปว่าการทำแบบนั้นก็ไม่ได้ช่วยให้ตัวเองประสบความสำเร็จมากขึ้น เพราะถ้าลูกน้องเราไม่เก่งขึ้น แล้วเราจะทำให้ทีมสามารถทำงานที่ใหญ่ขึ้นได้อย่างไร หัวหน้าที่ดีต้องหาทางทำให้ลูกน้องเก่งขึ้นเสมอ หาทางทำให้ลูกน้องฉายแสง แล้วหัวหน้าที่เหนือเราไปที่ฉลาดกว่าก็จะมองออกว่าการที่ทีมนี้เก่งได้ขนาดนี้ก็เพราะมีหัวหน้าคนนี้ที่คอยผลักดันทีมให้เฉิดฉาย ดังนั้นอย่ากลัวเลยค่ะว่าลูกน้องคุณจะเก่งกว่าคุณหรือไม่ เพราะการที่คุณถูกรายล้อมด้วยคนเก่ง ยิ่งถือว่าเป็นเรื่องดีนะคะ ต่อให้ลูกน้องคุณจะแซงหน้าคุณไปในวันนี้ เชื่อได้ว่าในอนาคตลูกน้องคนนี้ก็จะสำนึกบุญคุณ จนหาโอกาสมาตอบแทนคุณในอนาคตเป็นแน่ จะขึ้นสูงฐานต้องกว้าง แล้วเราขึ้นสูงคนเดียวแบบยอดเสาธงไม่ได้ เราต้องเป็นเสมือนภูเขาที่สูงตระหง่าขึ้นไป หากวันใดจะมียอดเขาสูงกว่า ก็จงภูมิใจไว้ว่านั่นคือผลงานเราที่สร้างยอดเขาที่สูงกว่าตัวเราขึ้นได้ ผลงานที่ดีที่สุดของคนทำงาน ก็คือการสร้างผลงานในนามของตัวเอง แต่ผลงานที่ดีที่สุดของความเป็นมนุษย์ ก็คือการสร้างคนที่ยิ่งใหญ่กว่าตนขึ้นมา ทีมที่เหนือชั้นต้องทำงานร่วมกันแบบ community เขาบอกไว้ว่า จิ๊กซอว์สำคัญที่ส่งผลต่อความสำเร็จขององค์กร ก็คือทีมที่ทำงานร่วมกันแบบ community ทีมนี้จะต้องมีความกลมเกลียวสนับสนุนกัน ขัดแย้งเห็นต่างกันได้ แต่ก็ยังคงอยู่ด้วยกันได้ และมีเป้าหมายเดียวกัน แม้อาจจะต่างตรงวิธีการพิชิตเป้าหมาย หมกมุ่นในการทำสิ่งที่ดีที่สุดเพื่อองค์กรเสมอ เพราะมีผลวิจัยบอกว่าเมื่อคนรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของ community ที่สนับสนุนกันและกัน พวกเขาจะมีส่วนร่วมและมุ่งมั่นกับงานของเขามากขึ้น ส่งผลให้ประสิทธิผลในการทำงานมากขึ้นด้วย ในทางกลับกันนะคะ การขาดความเป็น community เป็นปัจจัยหลักของการหมดไฟในการทำงาน เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าทีมแต่ละทีมในองค์กรเรา พวกเขารู้สึกเป็นหนึ่งเดียวกันมากพอแล้วหรือยัง พวกเขากล้าจะแสดงความเห็นต่างกันได้แบบตรงไปตรงมาหรือยัง พวกเขากล้าที่จะยอมรับว่าตัวเองผิดพลาด ในขณะเดียวกันก็กล้าที่จะยืนหยัดในสิ่งที่เชื่อว่าดีที่สุดต่อองค์กรแล้วหรือไม่ เราสร้างพื้นที่สำหรับความผิดพลาดขึ้นมา เพื่อให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยที่จะแสดงออกบ้างหรือยัง community คือศูนย์รวมของคนที่สนใจเรื่องเดียวกัน เห็นต่างได้ ถกเถียงกันได้ แต่ก็หาข้อสรุปร่วมกันได้ ซึ่ง community ในทีมทำงานมีเป้าหมายสำคัญก็คือการพิชิตเป้าหมายทางธุรกิจนั่นเอง ตำแหน่งทำให้คุณเป็นผู้บริหาร แต่คนของคุณต่างหากที่ทำให้คุณเป็นผู้นำ เรื่องนี้คนที่ก้าวขึ้นเป็นหัวหน้ามือใหม่หลายคนคงจะเคยเจอนะคะ นั่นก็คือลูกน้องไม่เอาหัวหน้า หรือลูกน้องไม่เชื่อฟังความเห็นของเรา ก็นั่นแหละค่ะ เพราะพวกเขาไม่ได้รู้สึกว่าคุณเป็นผู้นำของพวกเขา พวกเขารู้สึกแค่ว่าคุณเป็นหัวหน้าโดยตำแหน่ง อาจจะได้รับการยกมือไหว้ตอนเช้าและก่อนกลับ แต่ไม่ได้รับความเคารพจากใจจริง เพราะการเป็นผู้นำคือการที่ผู้คนเลือกที่จะเดินตามคุณ ไม่ว่าคุณจะไปทางไหน ฉะนั้นการจะทำให้คนอยากเดินตามได้ คุณก็ต้องพิสูจน์ทั้งความสามารถและความจริงใจให้พวกเขารับรู้ได้ ในความสามารถก็คือ คุณต้องสามารถแก้ปัญหาที่พวกเขาทำไม่ได้ ส่วนความจริงใจก็คือ ทุกสิ่งที่คุณทำ คิด และตัดสินใจ ไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตัวคุณเอง แต่เพื่อตัวเขาและเพื่อส่วนรวมในอนาคตนั่นเอง ฉะนั้นแม้จะมีบางครั้งที่การตัดสินใจของเราไม่เป็นสิ่งที่ถูกใจทุกคน แต่มันเป็นสิ่งที่ถูกต้อง แม้จะมีบางคนคิดบ่นอิดออดไม่อยากทำ แต่เชื่อได้เลยว่าสุดท้ายทุกคนก็จะทำตาม เพราะพวกเขาวางใจให้คุณเป็นผู้นำ เพราะพวกเขาเชื่อว่าถ้าเดินตามคุณแล้วหมาจะไม่กัด หรือถ้าหมาจะกัดคุณก็จะเป็นคนออกรับฟัดกับหมาก่อนใคร เขียนออกมาคนละห้าเรื่องก่อนเริ่มประชุมอย่างเป็นทางการ นี่เป็นเทคนิคของหนังสือเล่มนี้นะคะ เทคนิคที่จะทำให้ลดเวลาในการประชุมที่ไม่จำเป็นลงไปได้มากเลย เมื่อทุกคนเขียนเรื่องที่ตัวเองต้องการจะพูดในที่ประชุมก่อนเริ่มประชุมออกมาสักประมาณคนละห้าเรื่อง จากนั้นผู้นำก็จัดกลุ่มของปัญหาทั้งหมดเข้าไปเป็นเรื่องเดียวกัน เรื่องไหนซ้ำซ้อนกันก็ควบรวมกันไป เทคนิคนี้ทำให้เราทุกคนได้เห็นภาพรวมก่อนเริ่มประชุม โดยไม่ต้องรอให้ต่างคนต่างพูด เป็นการเอาปัญหาทั้งหมดมาวางกองรวมกันบนโต๊ะ จากนั้นก็รู้แล้วว่าปัญหาใดคือปัญหาสำคัญสำหรับทีม นี่คือหน้าที่ของผู้นำ ก็คือบริหารจัดการเวลา ซึ่งเป็นทรัพยากรสำคัญของทีมให้เกิดประโยชน์มากที่สุด เพราะหลายครั้งนะคะ การประชุมเป็นเรื่องที่ซ้ำซาก พูดซ้ำไปซ้ำมา เดินวนไปมาน่าเบื่อ การประชุมควรจะเป็นการพูดคุยในเรื่องสำคัญ ที่เราต้องการแสดงความคิดเห็น และตัดสินใจร่วมกัน ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นการพูดคุยบ่นไปเรื่อยๆ เหมือนการกินโต๊ะจีนหรือโต๊ะแชร์ ที่ไม่ค่อยก่อให้เกิดประโยชน์สักเท่าไหร่ บัลลังก์เบื้องหลังอัศวินโต๊ะกลม หนังสือเล่มนี้บอกว่าผู้นำที่ดีต้องปล่อยให้ทีมได้ออกความเห็น และตัดสินใจกันอย่างเท่าเทียม โดยเปรียบเทียบกับอัศวินโต๊ะกลม ที่บอกให้รู้ว่าไม่มีหัวหน้าโต๊ะที่จะเป็นคนฟันและตัดสินใจ ดังนั้นทุกคนต้องตกลงร่วมกัน แม้แต่จะเป็นกษัตริย์อาเธอร์ในเวลานั้นก็ตาม แต่บิลแคมเบลบอกว่าความจริงแล้วผู้นำที่ดีสามารถอยู่เบื้องหลังโต๊ะกลมที่เท่าเทียมได้ ด้วยการปล่อยให้ทุกคนได้ออกความเห็น แล้วผู้นำต้องเป็นคนรวบรวมทุกประเด็น เพื่อสรุปออกมาให้มีทิศทางสุดท้ายที่จะไปร่วมกันได้ แม้บางครั้งอาจจะเป็นคนค่อยๆชี้นำ เป็นคนชี้ทิศไปยังทางที่องค์กรควรจะไปก็ตาม เรื่องนี้เป็นทั้งศาสตร์และศิลป์ คุณต้องมีความเป็นโค้ชที่ดี ที่จะพาทีมก้าวข้ามความเห็นต่าง และตกลงที่จะเดินหน้าไปยังเป้าหมายเดียวกันได้ในที่สุด หัวหน้าต้องพูดคนสุดท้าย เรื่องนี้มีอยู่ว่า มาริซา เมเยอร์ อดีต ซี อี โอ Yahoo และตอนนั้นเธอเป็นอดีตผู้บริหารใน Google เธอมักจะรีบออกความเห็นเร็วเกินไป เพื่อจบการประชุมที่ยืดเยื้อโดยไว ในแง่ประสิทธิภาพการทำงานนั้นดีมากค่ะ ถือเป็นการประหยัดเวลา แต่ในแง่ของประสิทธิผลในระยะยาวนั้นไม่ใช่เรื่องดีสักเท่าไหร่ เพราะการทำแบบนี้จะทำให้ทีมไม่อยากออกความเห็นหรือแสดงไอเดียใดๆ นานวันเข้าเราก็จะมีทีมที่เอาแต่รอคำสั่ง เพราะทีมจะรู้สึกว่าพูดอะไรไปหัวหน้าก็ขัด แล้วก็ตัดมาทำตามไอเดียของหัวหน้าทุกอย่าง ฉะนั้นบิลแคมเบลเลยออกกฎใหม่ว่าหัวหน้าต้องเป็นคนพูดคนสุดท้ายเสมอ เพื่อให้ลูกน้องทุกคนได้ออกความเห็น เพื่อให้หัวหน้าได้รับฟังทุกไอเดียอย่างเต็มที่ จากนั้นหัวหน้าก็จะรวบรวมความเห็นของทุกคนมาสรุปสุดท้ายก่อนที่จะกำหนดทิศทาง หรือในขณะเดียวกันก็อาจจะค่อยๆชี้นำทิศทางของความเห็นให้เป็นไปอย่างที่ตัวเองคิดไว้ แต่สำคัญก็คือต้องทำให้ทีมรู้สึกว่าไอเดียเหล่านั้นมาจากพวกเขาไม่ใช่ของหัวหน้า เมื่อหัวหน้าคนไหนฝึกทำแบบนี้ได้บ่อยๆ ทีมก็จะเก่งขึ้นในระยะยาว เรื่องนี้คล้ายกับหัวข้อก่อนหน้านะคะที่พูดว่าบัลลังก์เบื้องหลังโต๊ะกลม การเป็นหัวหน้ายุคใหม่ต้องนำจากข้างหลังไม่ใช่ข้างหน้า ปล่อยให้ลูกค้าได้เสนอไอเดียทั้งหมดที่ตัวเองคิดก่อน อย่าเพิ่งไปรีบขัด ฝึกกลั้นใจไม่ให้พูดไว้ ลองคิดถึงตัวเราก็ได้ เวลาที่เราถูกขัดความเห็นบ่อยๆ ตัวเราเองก็ย่อมไม่ชอบ และไม่อยากจะแสดงความคิดเห็นใดๆมากขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมคะ ทุกทีมต้อง support ทีม Product บริษัทส่วนใหญ่มักให้ความสำคัญกับ Finance เกินไป ให้ความสำคัญกับทีมขายเกินไป และให้ความสำคัญกับทีมการตลาดมากเกินไป ส่วนทีม Product ที่คิดค้นสินค้าขึ้นมาขายนั่นน่ะเหรอ กลับถูกตีตกไว้ท้ายๆขององค์กรซะงั้น ทั้งที่ความเป็นจริงแล้ว บริษัทจะทำกำไรได้หรือไม่ ก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณมี Product ที่ดีมาเรียกความสนใจได้หรือยัง ดังนั้น บิล แคมเบล ก็บอกไว้ว่า ต่อไปนี้ทุกทีมในองค์กรมีหน้าที่สนับสนุนทีม Product ที่คิดค้นสินค้าหรือบริการขึ้นมา ทีมการเงินต้องหาทางสนับสนุนว่าทำอย่างไร Product ชิ้นนี้จึงจะมีกำไรหรือลดต้นทุนลงไปได้มากกว่านี้ ทีมขายก็ต้องสนับสนุนว่าเราจะขายของสิ่งนี้ได้อย่างไรดี ส่วนทีมการตลาดก็ต้องหาทางว่าเราจะเอาของสิ่งนี้ไปถึงมือของเป้าหมายได้อย่างไร Apple เองก็เป็นหนึ่งในบริษัทที่ถือว่ากำเนิดจาก Product ที่ดีก่อน ทีมการตลาดเข้ามาตอนท้าย ทีมขายเข้ามาตอนปลาย ทีมการเงินเข้ามาให้คำแนะนำอยู่ประปราย แล้วคุณเห็นความสำเร็จของ Apple ไหมล่ะคะ นั่นแหละค่ะ Product first and everyone support โค้ชเฉพาะคนที่โค้ชได้ เรื่องนี้เรียบง่ายไม่ซับซ้อนเลยนะคะ แต่โดนใจมาก เพราะไม่ใช่ทุกคนจะเหมาะแก่การสอน บางคนไม่เหมาะด้วยเคมีไม่เข้ากัน บางคนไม่เหมาะด้วยอีโก้เกินตัวไม่เปิดใจรับฟังใคร บางคนคิดว่าที่ตัวเองทำมานั้นถูกเสมอ ฉะนั้น บิล แคมเบล ก็เลยเสนอง่ายๆค่ะว่า โค้ชเฉพาะคนที่โค้ชได้ หรือสอนเฉพาะคนที่ควรสอน ไม่อย่างนั้นก็เป็นการเสียเวลาทั้งสองฝ่าย คนสอนก็เหนื่อย คนเรียนก็เหนื่อย เหมือนคนสองคนที่ไม่ได้รักกัน ก็สู้เลิกกันไป หาคนที่ใช่ของตัวเองดีกว่า ไม่แน่ในอนาคตวันข้างหน้า เราก็อาจจะกลับมาพบว่าเราต่างคนต่างเป็นคู่แท้ของกันและกันก็ได้ เรามีทีมที่เหมาะสมในการแก้ปัญหาแล้วหรือยัง บทความนี้เป็นช่วงสุดท้ายของหนังสือเล่มนี้นะคะ เวลาเกิดปัญหาขึ้นในองค์กร หัวหน้าที่ดีจะไม่ลงไปแก้ไขปัญหานั้นด้วยตัวเองเสมอไปค่ะ แต่เราต้องแน่ใจว่าเรามีทีมที่ดีที่เหมาะสมกับปัญหานี้แล้วใช่ไหม เพราะการเลือกคนที่เหมาะสมกับงานนั้นเป็นอะไรที่สำคัญมาก เรื่องนี้ทำให้คิดถึงสารคดี Playbook ใน Netflix ตอนที่สัมภาษณ์มูรินโญ่ ผู้จัดการทีมฟุตบอลเบอร์ต้นของโลก มีช่วงหนึ่งเขาบอกว่าเขาไม่ได้มีหน้าที่สอนโรนัลโดว่าต้องวิ่งไปทางไหน ต้องเลี้ยงบอลอย่างไร เขาเล่นบอลไม่ได้เสี้ยวเดียวของโรนัลโดเลยด้วยซ้ำ แต่เขารู้ว่าโรนัลโดทำอะไรได้ และต้องจับโรนัลโดไปวางไว้ตรงไหนในสนาม จากนั้นก็ปล่อยให้โรนัลโดทำงานของเขาไป นี่ล่ะค่ะ หน้าที่โค้ช เลือกคนที่ใช่ที่เหมาะกับปัญหานั้น จากนั้นก็ปล่อยให้เขาแก้ปัญหาไป แล้วเราก็คอยติดตามดูเขาอยู่ใกล้ๆ อย่าลงไปก้าวก่ายในเนื้องาน แต่คอยช่วยบริหารจัดการปัญหาให้ราบรื่น ไม่มีอุปสรรคใดๆเพิ่มเติม หรืออาจจะคอยสนับสนุนเขาด้วยสิ่งต่างๆที่คุณสามารถอำนวยให้เขาได้ แต่อย่าลืมว่าเขาเป็นผู้เล่น คุณเป็นผู้จัดการ แล้วปัญหาก็จะถูกจัดการเมื่อคุณวางคนที่เหมาะสมลงไปนั่นเอง เป็นยังไงบ้างคะ นี่ก็เป็นบทเรียนดีๆนะคะ จากหนังสือที่มีชื่อว่า Trillion Dollar Coach โค้ชแห่งซิลิคอน แวลลีย์ บิล แคมเบล ลองไปหาหนังสือเล่มจริงมาอ่านดูเพิ่มเติมกันนะคะ แล้วพบกันใหม่กับบทเรียนดีๆในครั้งถัดไป หวังว่าทุกคนจะได้แนวคิดการเป็นผู้นำที่ดี เป็นหัวหน้าที่มีวิสัยทัศน์ และยกระดับทีมให้ประสบความสำเร็จมากขึ้น สวัสดีค่ะ